ก็สวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับพบกับผมอีกแล้วนะครับเจมส์นะครับวันนี้ครับผมจะมาเล่น Cresht กันนะครับคุณผู้ชมนั่นก็คือหมึกแห้งเองครับ จะเป็นยังไงก็ไปดูกันได้เลยครับส่วนไอเทมและรูนพลังแฝงครับผมจะขึ้นไว้ให้ดูภายในคลิปนะครับคุณผู้ชม การเล่น Cresht นะครับหรือปลาหมึกครับก็เล่นเหมือน roam ทั่วไปแหละครับคุณผู้ชมพยายามเดินเช็คป่าโซนป่าไว้ให้ carry นะครับ
จริง จะมายิงจิ้วจิ้วกันบอกเลย
การเล่น roam นะครับคุณผู้ชมก็อย่างแรกครับควรออกไอเทม roam แล้วก็ขึ้นเป็นรองเท้านะครับ ของเขาเป็น นะครับพยายามโซนเปล่าให้ carry ครับคุณผู้ชม เดี๋ยวโหเต็มป่าเลยวิว วิว
ว่าไงคะ
เยอะว่ะ
ของกูไอสัตว์ก็มาดี โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูไปก็ได้กูไปก็ได้ไม่เอาก็ได้
โอ้ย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 
แตก ถอยดิถอยด
โอ้ยไม่แตกออกิเก่ง
ถอยดิกันให้อยู่ ไปเลยไปโอ้
โอ้ยรอดได้ไงวะ
ลม ลมบอบบางครับบอบบางโอเค
โคตรบอบบางอะต้นเกมอะ
ไอ้เหี้ยอย่าให้มีอันตีนะน้องจะล่องน้อง ไอ้เหี้ยนู่นมาเป็นคู่แน่เลยสัตว์แล้วตรงนี้มึงก็ไปยืนอยู่สองคนนะเมดเมดทำไมมึงไม่มาเติมบนวะมึงแหกตาดูบนบ้างดิ กูเจออย่างชอบเลย มาดิจิ้วจิ้วจิ้ว
ไหวไหมน้องรอพี่มีติก่อนเดี๋ยวพี่บูให้ดู เฮ้ยแรดแรด โอ้ยวิวไม่เอาไม่เอาไม่เอาถอยถอยถอยเพื่อนถอยถอยถอย
เดี่ยวกว่ามึงจะเดินมึงมีเปล่าวะขามึงโคตรสั้นเลย
โอ้ยโดนตัน วิวหัวโยกเหรอ <laughs> อย่าหัวโยกดิ ใครเล่นหัวสายครับคุณผู้ชมตอนนี้ ปัดออกเคลียร์คลิปเคลียร์คลิปโอ้ยมันเปิดสิไม่เป็นไร
มาดิมาดิกูได้อันตีแล้ว
เคลียร์คลิปไว้เคลียร์คลิปอย่างเดียวเคลียร์คลิปอย่างเดียว
กูไม่ไป
พอเลนเรามาละ
ไม่โดน
มันดิปัดออกอย่างเดียวอุ้ยแรดมา
เย้
เออได้ first blood
ป่าเปิด
เปิด first ได้เว้ยเอ้ยฟอร์เรนเราเข้าวิวฟอร์เรนเข้าเออโหฟอร์เรนฟอร์เรนเล่นดีมากอะฟอร์เรนเป็นฟอร์เรนเป็น
ป่าเปิดป่าเปิดป่าเปิด แตก
โหฟอร์เรนตายด้วย
เออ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 ไปแล้ว
อุ้ย โดนไฮยาเตะ
แช่ดิ แช่ดิน้อง
เมื่อกี้ผมโดนไฮยาเตะครับคุณผู้ชมไม่งั้นผมไม่ตายหรอก
เอ้ย เหี้ยทาชิมา เห็นกูกลัวไอ้สัสกูให้มึงเลย มาดิมาใกล้ๆตีนกูเนี่ยมา
แม่งโดนไฮยาเตะตายเมื่อกี้โอ้โหโคตรเซลเลย เฮ้ยแต่ฟอร์เรนเป็นนะเนี่ย เป็นมั้ง
ธรรมดาธรรมดาไปเล่นไปเลย
นี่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 โอ้ย
ไปพุ่มอ่ะ
สองตัวเลยน้อง
มานาหมดเลย
โอ้แรดมาว่ะวิว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออต้องได้ carry เออ รอยันป้อมมาพวกมึงอะ ออกมาไอ้น้อง
มารับดิ เออ
ว้าตาย
กูรับไม่ได้
เป็นไรวิว
เร็วเร็วสุดๆไอ้ที่ป้อมยิงกูมึงเจอกูไอ้ป้อมจะเอาป้อม ป้อมมึงคอยดูนะไอ้เหี้ย
ล้อเลียนเขาซะอย่างดีมึง
โคตรเดิน
เฮ้ยเฮ้ยฮายาฮายาเอา carry เอาฮายาฮายา มันตัวอะไรฟาร์มฮายาเหรอ
เอามึง
ดูแรงแรงชิบหายนะวิว
ทำไมอ่ะ ไม่กลัวน้องก็เล่นเป็น
มา เฮ้ยเฮ้ย
นี่เฮ้ยไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งเร็วน้องไม่ค่อยชอบ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันเป็นเวเลส
ปุ๊บปั๊บปุ๊บ เฮ้ยทำไมแหลกจัง โอ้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 กูขอโทษกูขอโทษกูขอโทษ โอ้เจมส์แหลก
เฮ้ยถอยก่อนวิว เพราะมันมีสาม
ไอ้เหี้ยแล้วเพื่อนไปไหนกันหมดเนี่ยมึงแหกตาดูบนหน่อยโอ๊ตโอ๊ตมึงเหี้ย
<laughs> โอ้โหเราเล่นสองตัวเลยเนี่ย เฮ้ยมันไปไหนกันนะเขามาสามแต่เราอยู่สองเนี่ยเฮ้ยเพื่อนมาหน่อยดิเพื่อน
แต่จะประเด็ดเดิ นแต่ละคนแหม แหมนั่นขาหรือ
เคลียร์คลิปเคลียร์คลิปไอ้น้องเคลียร์คลิป
ไอ้นี่กระจอกจังเลยแม่ปล่อย
ในป่าข้างหน้ามี ไม่โดนเลย
โดนโดน โดนโดนโดน
จะโดนเขาในป้อมเลยมันจะไปเล่นไงวะ โอ้โหไอ้รถถังแม่งเครื่องถังมา อืม
แตกไปดีเจ็บแม่แบบง่าย
ล่อเลยล่อเลย ในป้อมก็เอาในป้อมก็เอา
โอ้ อุ้ยกูแหลก
ในป้อมด้วยโอ้โห
ได้ แล้ว ป้อมยิงกูไม่ดีหน้าปี เอาผีก็ตายเฉย
กลางกลางเอาเคลียร์คลิปกลางเคลียร์คลิปกลาง เอ้ยล่างล่างว่ะ ตัวคุมล่างเอาไปไหนอะ ตายเหรอ
แตก
เอ้ยวิววิวป้อมกลางวิวไม่ได้ว่ะ
เออ
ไม่ได้ได้วิว ใช่ไม่ได้ละ
ได้เพื่อนประจำล่างดี
ไปมันลงมาล่างก่อนล่างก็น่าจะแตกปล่อยมันเถอะ
แต่เราต้องได้มันนะ โอ้ย กูขอโทษกูขอโทษมึงก็ต้องตาย กูไม่ยอมหรอกเหี้ย
โอ้ยดีนะโดนติดคืออะ
อยากกาว ไอเด็กเปรต อุ้ยจิ้งจกลองทักเรียก
อุ้ย ถอยก่อนถอยก่อนเพื่อนถอยก่อน
เอ้ยไม่มีใครดูบนให้กูเลยหน้าปีกูเอาแค่บน ดูป้อมให้กูหน่อย จัดการหมา
โอ้โหอะไรวะ
ติดคือถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนรอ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 
อืม ข้างเราตัวอะไรออฟวะฉี่เงี้ย
โคตรจะแหลก
ใครเข้าไปน่ะโอ้โห โอ้โห
กลางแน่นอน
ต้องได้กลางอ่ะ
หลังเข้า
อื้อหือ วิ่งไปก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ถอยถอยถอย ถอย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 
โอ้โหฟอร์เรนมันก็มัวแต่ฟาร์มจริงๆว่ะ เนี่ย skill เขาหมดแล้วเนี่ยมาดิ มึงทำอะไรวะ
มึงจะเข้าไปลำคนเดียวนี่อะไรล่ะ น้องน่าจะแบกนะ
ใช่
เดี๋ยวรอชาร์จให้รอชาร์จให้นะเดี๋ยวเราค่อยเข้า
ของพี่ละ
ไม่ยาก
ไม่ได้ไม่ได้ปล่อยมัน
ไม่ยากอยู่บนเดี๋ยว มาเรียบร้อยก่อนที่กูตาย เดี๋ยวบอก ไม่โดนอีก ลาดกูหมดเลยเหี้ย
เฮ้ย ถอยกันถอย
ไอ้ไฮยา
จะเป็นฮายาเตะไง
เฮ้ย จบตอนนี้ ตัวนี้ แบกกว่าป่าแล้วกันแหละ
เปิดปะล่ะเอา อุ่นไปแล้วเนี่ย พี่อุ่นไปแล้วเนี่ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ให้ยาไปล่าง ล่างล่างสามล่างสี่ ล่างสามล่างสี่
เดี๋ยวก็จบกลางอะ กดแรด เฮ้ย
หลังเข้า
เดี๋ยวเราวิบให้ไปละวิบไปละ เฮ้ยฮายาเตะได้ นี่กลับบ้านนี่กลับบ้านตัว แพ้นะเว้ย
โอ้ยเหี้ยอะไรกันหา ดูกูเนี่ยกูตายหาไปสี่ตัวแล้วไอ้สัตว์กูช่วยเพื่อนไปเก้าแล้วยังไม่กูแทบจะเป็น คนคนหนึ่งแล้ว แทนที่จะจบแบบนี้ไม่จบไอ้เด็กเล็ก
skill มันหมดก็ไม่เข้า เกิดยังวิว
เดี๋ยวปลาหอกไปให้
ไม่โดนเลย
ไม่โดน เดี๋ยว เอาเหี้ยอะไรกันหมา มังกรอ่ะ ป่ามีนะป่ามีนะป่ามีนะ
มียังเต็มเลยเนี่ย เป็นป่าเลยวะ มึงมารวมดิ อะไรของมันวะ
แล้วมึงจะโชว์ส้นตีนอะไรเนี่ย
เออ
มันตึงแล้วเนี่ยโอ้ไอ้ควายมึงคิดว่าตัวมึงเหล็กมึงตัวเหล็กเกมบ่ แยกดันซะดีบ่ ไปคนเดียวแม่งไอ้ ลอง แล้วมันไปล่างอ่ะไม่มีใครเห็นเลยเหรอ เมื่อกี้อ่ะไฮยากับเว็บอะเนี่ยอยู่
อยู่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ปาว่าวจังวะ เลือกเลย
โอ้โห
เทคแม่เทคหน้ามึงไงสัตว์
อาจจะเตะคนในบิดไปละ
นั่นมันลงหมดเลยนะที่กูรู้
มึงมารวมกันตั้งนานก็จบแล้วเพื่อน ไม่จบมึงไม่รวมกันอะ ถอยกว่าวิวถอยถอยเพื่อนมันไม่รวมเพื่อนมันไม่รวม
เฮ้ยเฮียร้อยพ่อมึงแดกข้าวเสร็จกันไงฮะ จบได้แทนที่จะจบ มึงก็ไปกันสามคนกูกลับบ้านกูไม่สนใจมึงแล้วกูไม่ส่งฮอนกูไปด้วยถ้ากูยิงโดนอะ
เราก็เปิดเสียเลือดฟรีเลยเมื่อกี้
แม่งออก
เตี๋ยวโดนเตี๋ยวโดน
เฮ้ยกูละศูนย์เด้เอ้ยอยากกินผัดซีอิ๊วอ่ะ ผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่
ไม่โดนหรอ
ตัวเฮี้ยนี่แม่งเร็ว มันต้องยิงในตอนไฟอ่ะ เดี๋ยวเคลียร์คลิปไปให้ กูว่ารอบนี้น่าจบแล้ว
ถ่ายออกจากติด้วยจบเลย
เฮียเสี่ยวอย่างเอ้ยไม่เสี่ยว วิบ
ตีป้อมได้น้อง น้องรอป้อมเลยน้องรอป้อมเลยรอป้อมเลยน้อง เออทำดีมากโอ้โหอุ่นเลยกูเกมนี้ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิป Cresht นะครับก็หัวร้อนไปตามระเบียบครับคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ
เย้ บอกแล้ว
ยังไง carry มันต้องได้อยู่แล้วเกมใน MVP อ่ะ
ก็เก่ง